แนวเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ป๊าด มีช้างปะเนี่ย
สวัสดีค่ะ วันนี้ Little Deer Journey จะพาทุกคนไปอยู่กับธรรมชาตินะคะ ที่ไร่ลำภูทองฟาร์มแอนด์แคมป์สระบุรี ที่นี่เงียบสงบมากเลยค่ะ ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ แล้วก็ไม่มีอินเทอร์เน็ต มีแค่เสียงลมเสียงนกนะคะ แล้วก็เสียงหัวใจของเรา ใครที่อยากทำ social detox เก็บเสื้อผ้าแล้วตามเรามาได้เลยค่ะ อยู่กับธรรมชาติแบบนี้เหมือนได้ชาร์จพลังให้ตัวเองอีกครั้งหนึ่งถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วตามเราไปอยู่กับธรรมชาติที่ไร่ลำภูทองฟาร์มแอนด์แคมป์สระบุรีได้เลย
มา
อาหารเช้ามื้อแรกที่สระบุรีนะคะ ข้าวมันไก่เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้แถวนี้ นี่มีโอโมนั่งรอด้วย
ไอ้นี่มวกเหล็กอำเภอมวกเหล็ก
โอโมกินไก่ไหม มวกเหล็กเหรอเดี๋ยวลองเอาไก่ให้โมชิม นี่ข้าวมันไก่ อ้าวไม่กินเหรอ
กินโหเชีย
หันหน้าหนีอะ
ดูนะครับ 7 โมงกว่ายังไม่8 โมง เซเว่นไม่ขายแอลกอฮอล์ ดูครับ ด้วยความติด alcoholism
ร้านพัชรี
Alcoholism
ไป
เดี๋ยวมันเลี้ยวแล้วจะเห็นนะ อ้าวมีส้มตำไก่ย่าง
อ๋อ นิดหน่อย
ขับต่อไปอีก 4 กิโลเมตร
4 กิโลก็ถึงหรอ
แต่มันทางแบบนี้ไง ทีนี้ถ้ามันใช่อ่ะมันโอเค
น่าจะใช่แหละ เพราะว่าภูเขาก็อย่างเงี้ย นี่ในรีวิวอะ ไรข้าวโพดปะ
มีลาดยางกันด้วยนะ แสดงว่าสมัยก่อนลาดยางถึงแต่ว่ามันพัง
เรามันอาจจะเข้าได้หลายทางหรือเปล่าป๊าป๊า ฮะ
ไม่รู้น่าจะทางเดียวแหละทางแบบนี้ไม่น่าจะมีเข้าให้หลายทางแบบ
เหรอ แสดงว่าเรามาถูก
ไม่ใช่ก็คือถ้ามันพามาถูกเราก็มาถูกไง ก็เราก็ตามมันอยู่นะ
ก็มีบ้านคนก็โอเคนะ
ไม่มันก็คือบ้านคนนู้นคนนี้
บ้านสวนใช่ไหม ก็อาจจะเป็นบ้านเหมือนที่เราเข้าไปพักอะ
น้ำมันว่ากันทีหลัง
ไม่เจอรถสักคันเลย ไม่มีคนสักคนหนึ่งเลย
ก็ยังดี ที่ไม่มาเจอน้ำป่า
ป้าว่าเราหลงไหม5 นาทีเองนะ มันเหมือนมันไม่มีอยู่จริงนะ
มี วิวมันใช่
ถามอ่ะ
วิวมันใช่
หืม
เนี่ยหนูถ่ายไว้ ภูเขาลูกนี้สวย ปลูกพริก
ว้าว ว้าวเขาปลูกพริกขายโอ้โหพริกงามงาม โอ้เย็นเจี๊ยบเลย เออ เย็นเหมือนเปิดแอร์ แนวเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ป๊าด
มันติดเขาใหญ่
มีช้างปะเนี่ย พี่ณชวนเรามาทำอะไรวะเนี่ย โอ้ my god
เอาหยิบกล้องไปเลยก็ได้
ไม่
เอานะไป
กี่กิโล
เอามาตอบมา
เฮ้ยแค่กิโลเดียวเองจริงเหรอวะ
ไม่ใช่เนี่ยมันลงไปในหุบแล้วล่ะเนี่ย
เราหลงเปล่าวะเนี่ย ฮะ
มันลงไปในหุบไงมันถึงไม่มีสัญญาณ
ไม่เราอะหลงหรือเปล่า
ถ้าหลงถ้า Google ปักผิดก็ จบกันนะ
เราก็ออกไปรอเขาถนนใหญ่แล้วทีนี้
อ้าว นี่ไง ถูกต้องหนูถ่ายหน่อยเย้
เย้ ถึงแล้ว
หลังจากที่บุกป่าฝ่าดงตอนนี้ 8:12 น.เข้ามาที่ไร่ลำภูทอง
รกมาก
รกมากนี่ป๊าป๊าช่วยถอนหญ้า <laughs> เหมือนไม่มีอยู่จริงอ่ะทางเข้าอ่ะ ครั้งแรกที่ไร่ลำภูทองนะคะนานะชวนมานะ โทรหานานะก็ไม่รับนะเพราะว่ากลัวหลงนะคะ เอามาพูดใหม่
วัวเก่งไหม
Little Deer Journey ออกเดินทางกับเธอและโอโมมีรถบ้านเป็นมันดีโกของเราไม่รู้พรุ่งนี้ต้องไปที่ไหน แต่ขอมีเธอข้างกันก็พอบางครั้งเราหลงทางไม่ตั้งใจ แต่กลับกลายเป็นเรื่องที่ทำให้ยิ้มได้ขับไปตามทางที่ใจต้องการให้ลมทะเลโอบกอดหัวใจ หลงทางบ้างก็ไม่เป็นไรเพราะเรามีกันใช่ไหมเธอรู้ไหม เธอรู้ไหม ทะเลสวยๆคลื่นซัดเข้าฝั่งเหมือนรักของเราที่อ่อนโยนไปทุกวัน หมูกระทะกับส้มตำรสเด็ดเติมหัวใจให้ทริปนี้พิเศษไม่ว่าถนนจะไกลแค่ไหน ฉันก็ไปทุกที่เปิดหน้าต่างให้ลมช่วยมาฟังเสียงเพลงโปรดตอนจอดข้างทางและดูดาวกลางคืนกับเธอ แค่นี้ก็สุขใจไม่ต้องการอะไร อะไร ลูกตาม มันก็เป็นสีสัน เก็บเป็นเรื่องเล่าไว้ในความทรงจำนั่งดูดาวกลางคืนกับเธอแค่มีเธออยู่ด้วยกันก็พอ โอ้ โอ้ หลงทางบ้างก็เป็นสีสันเก็บเป็นเรื่องเล่าไว้ในความทรงจำไม่สำคัญว่าอยู่ที่ไหนแค่มีเธออยู่ด้วยกันก็พอโอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ก็ หลงทางบ้างก็เป็นสีสันเก็บเป็นเรื่องเล่าไว้ในความทรงจำไม่สำคัญว่าอยู่ที่ไหนแค่มีเธออยู่ด้วยกันก็พอ หลงทางบ้างก็เป็นสีสันเก็บเป็นเรื่องเล่าไว้ในความทรงจำไม่สำคัญว่าอยู่ที่ไหนแค่มีเธออยู่ด้วยกันก็พอโอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้
ตอนนี้อยู่ที่ไร่ลำภูทองนะคะ สระบุรีนี่กลางคืนตอนนี้กี่โมง 9:30ก็คือร้อนมาก เราก็เปิดแอร์นอนนะ ตอนนี้แอร์กำลังทำงานอยู่นะคะ เราว่าระบายลมแอร์เข้าช่องไหนนะคะนี่รถเราจะมีช่องแบบนี้อยู่นะ เห็นรูไหมคะ เนี่ยจะมีช่องให้เขาอยู่สองข้างซ้ายกับขวานะคะ นี่ แบบนี้นะ ก็คือตอนที่ป๊าป๊าทำป๊าป๊าคิดมาดีหมดแล้วค่ะในหัวป๊าป๊าเนี่ย ว่าอะไรยังไงแบบไหนป๊าป๊าคิด1 2 3 4 5มาหมดแล้ว มีทั้งลมเข้าลมออกระบายอากาศได้ดีมาก โอเคนะคะ นี่เปิดแอร์ 26 องศานะ ไฟไม่ได้เปิดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะขอนอนพักสักงีบหนึ่ง โอโมก็คือนอนรอแล้ว ออกจากบ้านมาตี 3กว่า ไม่ต้องปูที่นอนนะลูกเนาะ นอนเบาะแบบนี้เลยเนาะ เพราะว่าตัวแม่เปื้อนเนาะ เนาะ โอเค ตอนนี้ก็คือเริ่มมีสมาชิกเข้ามาแล้วนะคะ แต่ว่าเราร้อนจ้ะ เราอยู่ในแอร์ของเราเหมือนเดิม
ยังไม่ง่วง
โมนั่งตักไหม
ตรงนั้นก็มีห่อเล็กก็มีถั่วไม่น้อยนะ
นั่งตักหรือนั่งเกิดนั่งยาก เป็นเซเลบเนี่ย เซเลบนะพาไปไหนนั่งรถเข็นไปเที่ยวตลาดไหนก็แล้วแต่
มีคนบอกน่ารักน่ารักตอนแรกเขานึกว่าเป็นลูกคน
หวามาแบบ
โผล่หัวมาเอ้าลูกหมา
โผล่หน้ามาคือแบบกรี๊ดอ่ะ แล้วมันทำหน้าเหมือนยิ้ม
ดีอย่างว่าเขาไม่เห่าไงเพราะบางตัวที่คือถ้าไปนี่เขาก็จะแบบโอ้อะไรก็เห่าไปทั่วถ้าไหนที่ไม่เห่าเนี่ยคนจะชอบ ไปนั่งมองเฉยๆก็เราเย็นเย็นถ้าไปเดินอย่างไปเดินเนี่ยที่เกาะลอยเขาก็จะมีมาอย่างเงี้ย
เกาะลอยก็พาข้ามสะพานไปเนาะ
เดินข้ามสะพาน
ปล่อย
มันจะมีสามลูกเห็นปะลูกเล็กลูกกลางลูกใหญ่ มันมีเขี้ยวอ่ะเขี้ยวอยู่มาก อันเล็กอันแดงอันแดงอันแดงน่าจะอันแดง
เฮ้ยเห็นว่า
ได้แล้ว
เฮ้ย
โอเค
ขับเร็วมากเลย
พวกไฟแรงมาเลยไฟแรงมา
แน่นแน่นแน่น
ขอถ่ายคลิปหน่อยนะคะ
แต่วัน
สาวไฟแรงมาไปป๋องนึง
น้องแมวไปไหนแล้วน้องแมว เก็บแล้วเหรอ
เอาไปคนละป๋องเอาคนละป๋อง
ปะ
เอาไปคนละป๋อง
คืออะไรอะคะน้ำส้ม
เอาไปป๋อง
เบียร์
ไอ้สาวไฟแรงหน่อย พวกไฟแรงไฟฟ้าไฟแรงเอาไปคนละป๋องไป
ผมไม่ กิน แต่น้าแดงกิน
อันเดียวก็พอแล้วค่ะพี่
เอาเดี๋ยวคนละป๋อง
เบียร์ครับ อ้าว
นี่คนนี้
เบียร์จากใครนะแดงเหรอคะ
นี่ไม่ใช่ไม่ใช่จะให้หมดของมันตัวนี้
เยอรมันด้วยเหรอ
แล้วเขาเปรี้ยว
โอ้โหเขาเปิดแล้วเหรอเปิดแล้วเหรอชวนหนูดื่มเลย
ชวนหนูนั่งตรงนี้ไม่เห็น อ้าวเลยน้อยใจแล้วน้อยใจแล้ว
แล้วลุงรีบไปนอนแล้ว
เดี๋ยวกลับไปเอาแก้วแป๊บหนึ่งเดี๋ยวหมด
เฮ้ย เก็บไว้เก็บ
เดี๋ยวหมด
เดี๋ยวหมด
อีกวาง
ครับผม ให้ช่วยอะไร
ขอความสูง
ให้ช่วยอะไร
วางได้ไหมเนี่ยหนีไหมเนี่ย
ต่อรูเหรอ ไม่หนีหรอกแม่เขาอยู่
เดินแป๊บหนึ่งเดินแป๊บหนึ่งน้องเดินแป๊บหนึ่ง
โอ้โห โอเค
อ๋อฉากหรือว่าอะไร
วิวหลักล้านมาก
เชือกมันใหญ่ไปเว้ยมันแดงแป๊ดไป
งานนี้งานช้างเนี่ยพี่สิทธิ์ไม่ธรรมดาเนี่ย
ช้างเลยเหรอ
เป็นไรเดี๋ยวกลางคืนก็มองไม่เห็นแล้ว
เอาเชือกเล็กดีกว่า เอาเชือกเล็กดีกว่า
น้ำเดือดแล้วค่ะ ใส่รสดีก่อนเลย ใส่ไข่ ต้องคนปะไม่ต้องก็ได้ ครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ เดี๋ยวไม่อิ่มเราค่อยทำใหม่ โอเค ต้องรอมันเดือดก่อนเดี๋ยวค่อยใส่ผัก หม้อล้นนะคะ ใส่อย่างละนิดอย่างละหน่อยก่อน ต้นหอม เห็ดเข็มทอง เห็ดหูหนู เห็ดหูหนูใส่หมดเลยเนาะ เดี๋ยวเสีย โอเค แล้วก็กดลงไปนะคะ แล้วเดี๋ยวชิมน้ำนิดนึง ถ้าไม่เค็มก็ใส่รสดีเพิ่ม ชิมเลยได้ปะ สุกหรือยังไม่รู้ จืดมาก ขอรสดีหน่อย โอเค
โอเค เสร็จแล้วป๊าป๊าปิดแก๊ส อร่อยไม่อร่อยขึ้นอยู่กับน้ำจิ้ม
ผมมีเสื้อ ค่าเหมาลานกับค่าเสื้อเนี่ยผมคิด120 บาท นะครับ เพราะปกติเก็บคนละ100อยู่แล้ว
เสื้อตัวละ20 บาทถูกมาก
ให้พี่ให้120เอา100ไหม
3 ตัว 400จัดไป
เดี๋ยวพี่มัดจำก็ไป1,000อีก 1,500ยังหาไม่ได้เลย
ผมขอ3 ตัว 400
ผมโอนนะ
มีของโอโม่ไหมเนี่ย
ผมขอผู้ช่วยหน่อยดิ
เดี๋ยวผมโอนนะ
ขอผู้ช่วยหน่อยดิ มาเลือกเสื้อให้หน่อยเนี่ย
เดี๋ยว
ใส่ด้วย
ตากล้องครับตากล้องตากล้องครับ
L ไหม L L ครับ L พี่ L ไหม L ผลิต L เปล่า L ครับ
ขอ XL ได้ไหม
L ขนาดไหนเออมี
มันมี XL ด้วย XL ก็มีพี่หาดูเลย
ใส่หลวมอ่ะหนูเอาอะไร
พี่ใส่เลยเร็วๆเร็วๆ
3 ตัว 400
ของหนูเบอร์อะไร
L ค่ะ
เอาของหน่อย L
ก็มี L กับ XL สองเบอร์
แม่มาเร็ว
โอโม่ดิ
L กับ XL โอเคไหม
ได้ X L ไง L ไง
สองเลยเหรอ
L XL กันคนละตัวไง
เดี๋ยวเชิญน้อง
มีเสื้อทีมด้วย
หารู้มาด้วย มีบีมี
เดี๋ยวจ่ายตังค์เอง
XL มาเลยใส่ไม่ได้ก็ใส่
รูปแบบก็สวยครับ เป็นที่ถูกใจเลยนะครับ เป็นเสื้อ
ใส่เลยครับ
Family เลยวันนี้
ใส่เลย
โอ้โหเยี่ยมสุดยอด
โอ้
ไม่เป็นไรครับ เจ้าภาพ ใจถึง
แล้วดูโอโม่อุ้มโอโม่หน่อยดิ
เดี๋ยวผมจะตามไปเก็บตังค์ที่ละ
ถ่ายข้างบนแหงข้างบนให้เห็นภูเขาข้างบนด้วย
ได้ยัง
เห็นวิธีก่อน
พี่เศษ
พี่น้าแจกเสื้อ
ใส่ XL
ตัวละ20 บาท
บิ๊กมันอ่านว่าไง มันอ่านว่าไง อ่านว่าไงอ่านว่าไง
โลกมันกว้าง
โลกมันกว้าง
คนข้างๆคนข้างล่าง
คนข้างๆมันสำคัญเสมอ
อ่านเป็นคนข้างล่างยังไงวะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวมันต้องเหมือนกันนี่มีคู่ดิมันมีคู่อยู่ ใส่ด้วยใส่ด้วยสำหรับคนมีคู่ มีในนั้นแหละ มีมันต้องมีคู่ดิ
อ้าวเสื้อหายซะแล้ว
คนข้างล่างสำคัญเสมอเนี่ยมันมีอยู่ตรง
ว่ามีตรียาน จักรยาน จักรยานพัดพาลมหนาวอบอุ่นสาวนอนในดาว ลมพื้นน้องสั่นระลี ลมพื้นน้องสั่นระลี น้องเธอบอกให้ได้บอกให้พี่ชาชา ที่ริม น้องเนื้อนิ่มนิ่ม
โอ้โมอยากลงบ่ ไปไหนโมจะไปไหน
ยังนึกว่าเธออยู่ในฝัน ยัง กับเขา ตัวฉัน เขา สั่นไหว ใจนักเลงจึงปวดร้าวเจียนตายปล่อยเธอไป ตามใจเธอต้องการ ให้ไป ให้เธอได้กับเขา
หนูมาไม่ทันเห็นหมอกพี่จะถ่ายรูปแล้วไม่รู้กล้องหนูอยู่ไหน เอากล้องพี่
อร่อยไหม อร่อยไหม
โออิชิ
โออิชิแปลว่าอร่อย
อร่อย
งั้นเอาไข่
ฟ้ากินอะไร ต้มเหรอ
ผัดกะเพรา
กาแฟแถวนี้มีแล้ว
พี่น้าไข่ดาวสุกแล้ว อย่าเพิ่งเอาจานไปไหน
สองหนุ่มนะคะกำลังนั่ง
คู่จิ้น
ดริปกาแฟคู่จิ้นเลยเหรอคะ คู่จิ้นในตำนานอ๋อก็คือเก็บดอกไม้มาให้กันแลกกับกาแฟอย่างนี้โอ้โห น่ารักมาก
ก็ต้องมี prop ดอกไม้
อ๋อเหรอโอเคน่ารักมากค่ะ กินข้าวไหม
เดี๋ยวผมต้องไปซื้อเพราะผมเอาเครื่องไป
กินข้าวให้แม่หน่อยเร็วกินข้าวให้แม่ดูก่อนเร็ว ไม่กินเหรอ
บล็อกแก้ว ต้องไปซื้อ เอาไปคืนเจ้าของเขาแล้วเครื่องเก่า แต่เช็คแล้วของพี่ใช้ได้
ผมกำลังสแกนจ่ายหมูกระทะอยู่
ไปไหนต่อครับ
เที่ยวไปด้วยกัน every day ยิ้มและหัวเราะไปตามเส้นทางของเราการเดินทางที่แสนจะ fun and play Adventure and smile come along with me ทุกเส้นทางเต็มไปด้วย happy เก็บความสุขไว้ใน memory ไปกับเรา Little Deer Journey Little Deer Journey เที่ยวไปด้วยกัน every day ยิ้มและหัวเราะไปตามเส้นทางของเราการเดินทางที่แสนจะ fun and play Adventure and smile along with me ทุกเส้นทางเต็มไปด้วย happy เก็บความสุขไว้ใน memory ไปกับเรา Little Deer Journey
จบทริปเพื่อนชวนไปนั่งชิลที่ไร่ลำภูทองฟาร์มแอนด์แคมป์สระบุรีแล้วนะคะ ทริปนี้ Little Deer Journey ไม่มีเหงาค่ะ เพราะว่าเพื่อนร่วม 20 คนเลย ขอบคุณเพื่อนร่วมทริปทุกๆท่านด้วยนะคะ ที่ทำให้เรามีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะสนุกสนานมากๆค่ะ รู้สึกดีใจค่ะที่ได้ใช้เวลาร่วมกัน เอาไว้เจอกันใหม่ทริปหน้านะคะ แล้วที่ขาดไปไม่ได้คือขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงมีความสุขไปกับเรา เอาไว้เจอกันใหม่ทริปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ